ว่าด้วยอันตราย2อย่าง คำว่าอันตรายในคำว่าอันเป็นเครื่องกำจัดอันตราย ได้แก่อันตราย2อย่างคือ 1. อันตรายที่ปรากฏ 2. อันตรายที่ไม่ปรากฏ อันตรายที่ปรากฏคืออะไร คือราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองหมี เสือดาวสุนัขป่า โคกระบือช้างงูแมลงป่อง ตะขาบโจร คนที่ได้ก่อกรรมไว้หรือยังไม่ได้ก่อกรรมไว้ โรคทางตา โรคทางหู โรคทางจมูก โรคทางลิ้น โรคทางกาย โรคศีรษะ โรคหู โรคปาก โรคฟัน โรคไอ โรคหืดไข้หวัดไข้พิษ ไข้เสื่อมซึม โรคท้อง เป็นลมสลบ ลงแดงจุกเสียด โรคอหิวาตกโรค โรคเรื้อนฝีกราก มองคร่อลมบ้าหมู หิดเปื่อย หิดด้านหิดหูด โรคละลอก โรคดีซ่านโรคเบาหวานโรคเริมโรคพุพอง โรคลินสีดวงทวาร ความเจ็บป่วยที่เกิดจากดีความเจ็บป่วยที่เกิดจากเสมหะ ความเจ็บป่วยที่เกิดจากลมไข้สันนิบาต ความเจ็บป่วยที่เกิดจากการเปลี่ยนฤดูกาล ความเจ็บป่วยที่เกิดจากการเปลี่ยนอิริยาบถไม่ได้ส่วนกัน ความเจ็บป่วยที่เกิดจากความภาคเพียรเกินกำลัง ความเจ็บป่วยที่เกิดจากผลกรรม ความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะความเจ็บป่วยที่เกิดจากสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เรียกว่าอันตรายที่ปรากฏ อันตรายที่ไม่ปรากฏคืออะไร คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต กามฉันทานิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทธานิวรณ์ อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ ราคะโทสะโมหะโกธะ อุปนาหะมัคคะปลาสะ อิสสามัจฉริยะมายาสาเถยะ สัมภะสารัมภะมานะ อิติมานะมัทธะปมาทะ กิเลสทุกชนิดทุจริตทุกทางความกระวนกระวายทุกอย่างความเร่าร้อนทุกสถาน ความเดือดร้อนทุกประการ อกุศลาภิสังขารทุกประเภท เหล่านี้เรียกว่าอันตรายที่ไม่ปรากฏ คำว่าอันตรายทั้งหลายอธิบายว่า ชื่อว่าอันตรายเพราะมีความหมายอย่างไร ชื่อว่าอันตรายเพราะครอบงำ ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นไปเพื่อความเสื่อม ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นอกุศลธรรมที่อาศัยอยู่ในอัตภาพ ที่ชื่อว่าอันตรายเพราะ ครอบงำ เป็นอย่างไร คืออันตรายเหล่านั้นย่อมเข้าครอบครอง ยึดครองครอบงำท่วมทับ รัดรึงย่ำยีบุคคลนั้น ชื่อว่าอันตรายเพราะครอบงำเป็นอย่างนี้ ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นไปเพื่อความเสื่อมเป็นอย่างไร คืออันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อม คือความสูญไปแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย กุศลธรรมอะไรบ้าง อันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อม คือเพื่อความสูญไปแห่งกุศลธรรมเหล่านั้น คือการปฏิบัติชอบ การปฏิบัติเหมาะสม การปฏิบัติที่ไม่เป็นข้าศึก การปฏิบัติที่ไม่คลาดเคลื่อน การปฏิบัติที่เอื้อประโยชน์ การปฏิบัติถูกต้องตามหลักธรรม การรักษาศีลให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ความเป็นผู้มีความเพียรเครื่องตื่นอยู่เสมอ สติสัมปชัญญะ ความหมั่นเจริญสติปัฏฐานสี่ ความหมั่นเจริญสัมมัปปธานสี่ ความหมั่นเจริญอิทธิบาทสี่ ความหมั่นเจริญอินทรีย์ห้า ความหมั่นเจริญพละห้า ความหมั่นเจริญโพชฌงค์เจ็ด ความหมั่นเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ที่ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นไปเพื่อความเสื่อมเป็นอย่างนี้ ที่ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นอกุศลธรรมที่อาศัยอยู่ในอัตภาพ เป็นอย่างไร คือบาปอกุศลธรรมเหล่านี้ ย่อมเกิดขึ้นในอัตภาพนั้น มีอัตภาพเป็นที่อาศัย เปรียบเหมือนสัตว์ที่อาศัยรูย่อมอยู่ในรู สัตว์ที่อาศัยน้ำย่อมอยู่ในน้ำ สัตว์ที่อาศัยป่าย่อมอยู่ในป่า สัตว์ที่อาศัยต้นไม้ย่อมอยู่บนต้นไม้ ฉันใด บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมเกิดในอัตภาพนั้น มีอัตภาพเป็นที่อาศัย ฉันนั้นเหมือนกัน ที่ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นอกุศลธรรมที่อาศัยอยู่ในอัตภาพเป็นอย่างนี้บ้าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้อยู่กับกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายใน ผู้อยู่กับกิเลสที่ฟุ้งขึ้น ย่อมอยู่เป็นทุกข์ไม่สบาย ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้อยู่กับกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายใน ผู้อยู่กับกิเลสที่ฟุ้งขึ้น ย่อมอยู่เป็นทุกข์ไม่สบายเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บาปอกุศลธรรมทั้งหลายมีความดำริซ่านไป เกื้อกูลแก่สังโยชน์ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะตาเห็นรูป บาปอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมอยู่ ย่อมซ่านไปภายในของภิกษุนั้น เพราะฉะนั้นจึงตรัสเรียกภิกษุนั้นว่า ผู้อยู่กับกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายใน บาปอกุศลธรรมเหล่านั้น ย่อมฟุ้งขึ้นท่วมภิกษุนั้นเพราะฉะนั้นจึงตรัสเรียกภิกษุนั้นว่า ผู้อยู่กับกิเลสที่ฟุ้งขึ้น ภิกษุทั้งหลายอีกในหนึ่งบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย มีความดำริซ่านไป เกื้อกูลแก่สังโยชน์ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุ เพราะหูได้ยินเสียง เพราะจมูกได้กลิ่น เพราะลิ้นได้ลิ้มรส เพราะกายได้รับสัมผัส เพราะใจรู้ธรรมารมณ์ บาปอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมอยู่ ย่อมซ่านไปภายในของภิกษุนั้น เพราะฉะนั้นจึงตรัสเรียกภิกษุนั้นว่า ผู้อยู่กับกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายใน บาปอกุศลธรรมเหล่านั้น ย่อมฟุ้งขึ้นท่วมภิกษุนั้นเพราะฉะนั้นจึงตรัสเรียกภิกษุนั้นว่าผู้อยู่กับกิเลสที่ฟุ้งขึ้น ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุผู้อยู่กับกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายใน ผู้อยู่กับกิเลสที่ฟุ้งขึ้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ไม่สบาย ที่ชื่อว่าอันตรายเพราะเป็นอกุศลธรรมที่อาศัยอยู่กับอัตภาพเป็นอย่างนี้บ้าง